ก็ต้องการสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายในส่วนของฟรีนะครับสรุปว่าได้คู่หูและไอวอลฟรีๆถาวรจริงหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวพี่พามาดูแบนเนอร์แล้วก็มีอีกแบนเนอร์หนึ่งนะครับรวมแล้วมีสองแบนเนอร์แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่อัปเดตเข้ามานะครับผมมาเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือหลุดมาในส่วนปฏิทินกิจกรรม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับกิจกรรมฟรีใส่สุดให้หลุดโลกนั่นเองนะครับจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับแล้วก็จะมี เจ็ด พฤษภาคม แปด พฤษภาคมนั่นเองนะครับก็จะมีชุดฟรีนะครับมี skin ล่ม skin airboard นะครับ skin รถบิ๊กฟูดมีชุดมีเสื้อนะครับนี่เห็นไหมก็คือเราต้องใช้โทเค็นสีม่วงๆเนี่ยนะครับมาแลกในส่วนชุดฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็วันที่ เจ็ด ถึงวันที่แปดเนี่ยก็จะเป็นบัตรสร้างห้องนะครับแล้วก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับที่แจกฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็ ในส่วนภารกิจก็คือแบนเนอร์เนี่ยหลุดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานหรือวันก่อนวะนี่เลยนะครับเพื่อให้เก็บโทเค็นมาแลกในส่วนชุดก็จะมีสองชุดด้วยกันนะครับนี่มีเสื้อนะครับผมอันนี้เป็นเสื้อยืดนะครับสัญญาณใจนั่นเองนะครับนี่เป็นไง โคตรเท่นะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของอีกชุดหนึ่งนะครับนี่เป็นชุดนี้ อ่าเป็นเสื้อฮูดนั่นเองนะครับโอ้โหอย่างเท่เสื้อทะลุมิตินะครับนี่เป็นไง คือชุดฟรีทั้งสองชุดเลยนะครับเสื้อฟรีแล้วก็จะมีหัวตัวนี้ อ่าหน้าหน้ากากนะครับเขาเรียกว่าหน้ากากข้าวปั้นใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับนี่เป็นไงเหมือนน่องไก่เลยนะครับผมแล้วก็จะมี skin รถนี่ skin รถฟรีนะครับผมอ่าใช้ ห้าโทเค็นนะครับแล้วก็จะมี skin ระเบิดนะครับนี่เป็นไง skin ระเบิดก็ใช้ห้าโทเค็นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีรูปพื้นหลังรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็ airboard นะครับมีเอฟเฟกต์ด้วย นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของร่มชูชีพนะครับนี่ skin ร่มชูชีพฟรีๆถาวรเหมือนกันนะครับใช้สองโทเค็นเท่านั้นเองนะครับส่วนวิธีการหาโทเค็นก็ง่ายๆครับผมล็อกอินเข้ามารับไปหนึ่งโทเค็นนะครับลงเล่น โหมดไหนก็ได้นะครับยกเว้นโหมดสร้างห้องรับไปอีกหนึ่งโทเค็นนะครับแล้วก็เล่นครบหนึ่งชั่วโมงรับอีกสามโทเค็นนะครับเล่นโหมด Craftland นะครับผมหนึ่งรอบรับไปอีกสองโทเค็นสรุปแล้วนะครับรับได้วันละเจ็ดโทเค็นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับทีเนี้ย น้องๆหลายคนก็ถามว่าพี่แล้วแบนเนอร์มันมี ไอ โอ มันมีคู่หูนะครับมันฟรีหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูแบนเนอร์กันดีกว่านะครับที่หลุดออกมาเนาะในเพจนะครับผมในเพจ Garena Free Fire Thailand นะครับพี่ก็นำรูปมาละนี่เลยเป็นรูปนี้นะครับเป็นรูปแบนเนอร์กิจกรรมมันเองนะครับใส่สุดให้หลุดโลกนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีเหล่ายูทูบเบอร์เหล่าศิลปงศิลปินนะครับดารงดารานะครับนี่เต็มเลยนะครับโอ้โหแล้วก็ที่หลุดออกมาดู มันจะมี skin นะครับ skin นก skin คู่หูเนี่ย skin รถบิ๊กฟุตรถสปอร์ตรถมอเตอร์ไซค์ airboard ไอวอลนะครับกองศพนี่คู่หูโอ้โห นี่แหละครับผมมันเป็นเหมือนแบบ คำใบ้ว่าจะเป็นของแจกฟรีนั่นเองนะครับแต่พี่ยังไม่ขอยืนยันนะครับผมว่าจะฟรีหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันติดมาในแบนเนอร์เฉยๆนะแต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่จะได้ฟรีนะไม่แน่เหมือนกันนะครับผมเห็นหลายคนทักมาถามพี่ว่าพี่ คู่หู skin ไอวอลในในแบนเนอร์กิจกรรมใส่สุดให้หลุดโลกเนี่ยมันฟรีหรือเปล่านะครับผมพี่ขอตอบตรงนี้เลยว่าพี่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่มีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับไม่มี <laughs> พี่ก็ยังไม่ขอการันตีแล้วกันเนาะในส่วนนี้นะครับแต่ว่ามันติดมาในแบนเนอร์นั่นเองนะครับแล้วก็อีกแบนเนอร์หนึ่งที่พี่นำมาให้ดูนะครับอันนี้ก็คือพี่ไปเห็นมาใน ไอ จี ในส่วน Garena Free Fire Thailand นะครับนี่เลยนะครับใส่ให้สุดนะครับใส่สุดให้หลุดโลกนะครับผมกับที่สุดแห่งเกมเอาตัวรอดนะครับโหลด โหลดไฟล์เอ้ยโหลด Free Fire อะไรวะเนี่ยทำไมทำตัวหนังสือแบบนี้วะโอ้ยโหลดแล้ว Free Fire เลยอะไรคืออะไร <laughs> อ่านโคตรยากเลยเนี่ยนะครับผมโหลดไฟล์เลยโหลดฟรีแล้วไฟล์เลยเอออ่ะ งงนะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นไอเทมฟรีเพียบนะครับก็จะมีของที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้เลยนะครับนี่เขาจะเรียงไว้แบบนี้เลยเห็นปะเออจะได้เข้าใจง่ายนะครับนี่แบบนี้นะครับแต่ว่าแบนแบนเนอร์เมื่อกี้เนี่ยก็คือมันจะมีทางด้านของคู่หูมี ยังไงอะมีไอวอลนะครับมี skin รถนะครับแต่ว่าเป็นเป็นของเดิมหมดเลยนะไม่มี skin นะครับผมเนี่ยเห็นไหม อ่านะครับพี่ไม่แน่นะว่าจะได้ไอวอลฟรีถาวรหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นคู่หูฟรีถาวรหรือเปล่าคู่หูหลุดมา สาม สามตัวนะนะครับมีแพนด้าด้วยนะเนี่ยข้างล่างเห็นไหมนี่แพนด้านะนี่นี่ตามที่เมาส์พี่วงไว้ไหนเห็นไหม อ่าตามนี้เลยนะครับที่หลุดออกมานะครับผมในแบนเนอร์นะครับมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่จะได้ฟรีเนาะก็ต้องรอดูวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับว่าจะอัปเดตอะไรมาอีกหรือเปล่านะครับในส่วนนี้เนาะนะครับทีนี้ มันก็มีตารางกิจกรรมนะครับอัปเดตมาอีกช่องหนึ่งก็จะเป็น เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส สองพันยี่สิบสองนั่นเองก็จะเป็นการแข่งขัน Free Fire World Series ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับตอนนี้อัปเดตแบนเนอร์นะครับมาในปฏิทินเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นวันที่เอ่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับรอบ Play-in นะครับก็จะเป็นทีมของ Attack All Round นั่นเองนะครับที่เข้ารอบ Play-in ไปนะครับแล้วก็อีกรอบนึงก็จะเป็นรอบ Final นะครับเป็น ทีม Evo Phoenix นะครับนี่เลยวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับผมสองทีมนี้ก็คือได้ไปแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับรอบ grand final เอ้ยรอบ final แล้วก็รอบ Play-in นั่นเองนะครับพี่บอกเลยว่ามีของแจกแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เหมือนแบบยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับของแจกก็จะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับดู live stream คนครบนะครับคนดูครบก็คือจะได้รับของฟรีนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้แบนเนอร์ของฟรียังไม่มานะต้องรอเกมรีวิวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีแบนเนอร์รวมนะครับนี่ทั้งสองทีมเลยนะครับสองทีมตัวแทนประเทศไทยนะครับลุยศึก Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับก็มีสองทีมด้วยกันนะครับที่ได้แชมป์ จากโปรลีกซีซั่นหกในประเทศไทยนั่นเองก็จะเป็น แชมป์ก็คือแชมป์เนี่ยก็จะเป็นที่หนึ่งนะครับเป็น Evo Phoenix นั่นเองนะครับส่วนลำดับสองก็จะเป็น Attack All Round นั่นเองนะครับคือสองทีมนี้ได้ไปร่วมการแข่งขัน Free Fire World Series สองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขออัปเดตในส่วนกิจกรรมใหม่หน่อยละกันนะครับก็จะมีทางด้านของกิจกรรม Top Up นะครับผมกันสาดน้ำนั่นเองนะครับก็จะเป็นไม้เบสบอลปะนะครับนี่ไม้เบสบอลเลยโคตรเท่โห ล่มชุบน้ำนะครับผมนี่เวลาถือประมาณนี้โคตรเข้ากับชุดอ่ะดูดิ อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับยังไม่มานะนะครับไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับชุดใหม่อย่างเท่ดูเหมือนเสื้อกันฝนเลยอะ <laughs> นะครับประมาณนี้แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะมันมี มาสองกิจกรรมปะอ่านี่เลย นะครับตู้สุ่มแปดทีการันตีไอเทมนั่นเองนะชุดนี้พี่ก็มีไปที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับชุดผู้หญิงชุดนี้นะครับพี่ก็รีวิวไป วันสองวันที่แล้วนะครับนี่ยังไง skin นี้ยังไม่มีว่ะเดี๋ยวลองสุ่มมาเล่นดีกว่าเผื่อได้เผื่อได้ เผื่อออกเผื่อมันออก ออกปะไม่น่าออกน่าจะออกซ้ำโอ้โหเรียบร้อยโอเคไม่เป็นไรนะครับก็เป็นชุดนี้แหละแล้วก็มีกระเป๋านะครับนี่มีชุดเดิมเดิมชุดเก่านะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตู้สุ่มแปดทีการันตีไอเทมนั่นเองนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในคลิปนี้พี่ก็มาอธิบายในส่วนแบนเนอร์ของฟรีนะครับในส่วนกิจกรรมวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนั่นเองนะครับเอ้ยยี่สิบเก้า เมษายนนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ